ครับ ลูกแม่น้ำตาลครับ นี่พาออกข้างนอกแต่เช้าครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ทันได้ออกไปหาแม่ครับ ครับน้ำตาลครับ ถ่ากินนมครับ อยากออกครับอยากออก <laughs> เออ โดนๆออกมาข้างนอกเที่ยหนึ่งครับ ถึกแดดค่อนข้างสิเมื่อยครับทั้งหิวนมครับ โอ้ เดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก อยู่ในกรงซะก่อนครับ โอ้ เฮ้ยมึงดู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  เจ็บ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  โอ้อยากออกอยากออก ครับเรียบร้อยครับ ออกจากกรงครับ หิวครับหิว <laughs> เออ ช่วงกลางคืนต้องแยกแม่เพิ่นออกครับเพราะว่าตัวใหญ่แล้วครับ คือเก่าครับยืนกินครับ นะครับ โอ้ บ่ได้นอนกินคือเก่าแล้วครับเพราะว่าตัวใหญ่แล้วครับ โอ้ เอาเอาเอาอันนั้นหลุดครับหลุดหาเองครับเพราะว่าสองฝั่ง เหลือเฟือครับ นมมีสิบเต้าครับ น้ำตาลครับ เสียงกินครับโอ้ ทากินครับ ช่วงนี้บ่แม่นกินแต่นมอย่างเดียวครับ อาหารเสริมนำครับ ส่งใส่ นมครับ เพราะว่านมแม่บ่เพียงพอครับ ตัวใหญ่ครับกินเก่งครับแป๊บเดียวเบิ่งดู โอ้ ครับอันนี้ เริ่มอิ่มแล้วครับดูดแป๊บเดียวครับ จาก แม่ตาน้ำนมไข่ๆครับแป๊บเดียวครับไปทั่วแล้วครับ <laughs> อิ่มครับอิ่ม สะเลยครับ <laughs> ครับบ่หาแม่รวยครับ โอ้ เออคันอิ่มแล้วก็สิประมาณนี้ครับไปไผไปมันเลยครับ เบิ่งเบิ่งเอาแล่นมั่วเลยบาดนี้ อันนั้น มารวยครับ ครับ <laughs> มื้อแรกครับ สิได้แล่นแต่เช้าครับ ครับแม่รวยยังอยู่ในกรงครับออกมาบ่ได้ครับ <laughs> ข้างล่างลอดไปลอดมาอยู่ครับ เออเออ ครับอยู่ข้างนอกเลยแป๊บเดียวครับ เข้ากรงคือเก่าครับ เพราะว่าบ่อยู่นิ่งเลยครับไปทั่ว ครับน้ำตาลครับหลังจากให้นมลูกแล้วครับ <laughs> อยากออกอีกครับ <laughs> แต่ว่ากันออกไปแล้วก็แล่นซะเอาจักไปใส่ไป ใส่น้ำจับบ่ทันครับ จำเป็นต้องเอาเพิ่นไว้ในกรงซะก่อน รอครับรอ รออาหารต่อครับกับนมครับ ได้เข้าก็อยากออกครับได้ออกก็สิเข้าครับ โอ้เก่งแล้วเก่งแล้วสิปีนกรงได้แล้ว ตัวใหญ่ครับ <laughs> เออแป๊บนึงแป๊บนึงถ่า ถ่ากับเขาอยู่ถ่ากับเขาอยู่แป๊บนึง ครับผมรัดคอหมูย่างครับวันนี้ภาพบรรยากาศยามเช้าครับลูกน้องน้ำตาลครับออกครับเดือนกว่าๆแล้วครับเริ่มตัวใหญ่กินเก่งครับนมแม่บ่พอครับต้องใส่ นมเสริมกับอาหารแล้วครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ